โหสุดยอดเลยเนี่ย
งดงามวิจิตรมากเลยค่ะพี่
ประเมินค่าไม่ได้เลยเนี่ย ทองคำทั้งองค์ ทองบาทละ20,000 กว่า
พี่ทิศทองคำเปลวค่ะ
น้องคิดว่าน้ำหนักองค์นี้หนักประมาณเท่าไหร่
พี่ทิศทองคำเปลว
จริงดิ อย่างนี้ก็ทองเก๊ดิ ก็ไม่มีราคา
ที่อังกฤษมีลุงไหมคะพี่
มีที่ไหนเขาก็มีทั้งนั้นแหละ
แล้วลุงบ้านพี่สวยไหมคะ
สวยดิ
แล้วลุงบ้านพี่ราคาเท่าไหร่คะ
โอ้จบเลย
คือว่าคุณค่าของสิ่งต่างๆอะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับมูลค่าหรอกนะคะพี่
แล้วทำไมต้องเอาทองคำเปลวมาปิดด้วยอ่ะ อย่างนี้ไม่เท่ากับศิลปะหลอกลวงผู้คนหรอก แล้ว พระพุทธเจ้าจะหน้าตาเหมือนรูปปั้นนี้จริงหรอ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
แล้วจะมั่นใจได้ยังไงอ่ะ ว่ากราบไหว้ถูกคน
พระท่านจะเหมือนหรือไม่อ่ะหนูว่าไม่สำคัญหรอกค่ะพี่แต่ว่าถ้าใจมันบอกว่าใช่อ่ะมันก็ใช่สำหรับหนูค่ะ
ทำไมรูปปั้นพระพุทธเจ้ามีหลายองค์อ่ะพระพุทธเจ้าตัวจริงมีองค์เดียวไม่ใช่เหรอ
อ๋อพระพุทธเจ้าไม่ได้มีองค์เดียวค่ะพี่
จริง
คืออย่างนี้ค่ะพระพุทธเจ้าหมายถึงสัตว์ผู้มีบุญผู้ที่สามารถหาทางพ้นทุกข์ได้ด้วยตนเอง ในอดีตเนี่ยนะคะมีพระพุทธเจ้ามากมายค่ะรวมถึงในอนาคตที่จะมีเกิดขึ้นอีกด้วยค่ะ
อืม
ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะคือพระวิหารค่ะภายในประดิษฐานพระศรีศากยมุนีซึ่งอัญเชิญมาจากวัดมหาธาตุเมืองสุโขทัยเป็นพระพุทธรูปสุโขทัยหล่อด้วยสำริดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดค่ะ
โห นี่องค์ใหญ่กว่าองค์ที่แล้วอีกนะครับเนี่ยแล้วเข้ามาทางประตูยังไงครับเนี่ย
ใช่ค่ะตอนที่เราอัญเชิญขึ้นจากท่าช้างนะคะถึงกับต้องรื้อประตูเมืองเลยค่ะเพราะว่ามีขนาดใหญ่กว่าเราก็เลยเรียกแถวนั้นว่าท่าพระวังที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆก็จึงถูกเรียกว่าวังท่าพระซึ่งปัจจุบันกลายมาเป็นมหาวิทยาลัยศิลปากรที่หนูเรียนอยู่เนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ แล้วองค์นี้คือองค์ไหนครับ
ฟังจากชื่อแล้วนะคะคือพระศรีศากยมุนีค่ะซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าองค์ล่าสุดที่เพิ่งปรินิพพานไปเมื่อ 2,554 ปีที่แล้วนี่เองค่ะ
อืม โอ้ มีภาพวาดเต็มไปหมดเลย มีพระพุทธเจ้าหลายองค์เหมือนข้างนอกเลยอ่ะ
พระในภาพจิตรกรรมฝาผนังทั้งหมดเป็นองค์เดียวกันค่ะพี่คือพระศรีศากยมุนีพระพุทธเจ้าองค์ล่าสุด
อ้าวแล้วทำไมต้องวาดหลายองค์อ่ะ
เอ้ามันเป็นภาษาทางศิลปะไงพี่บนฝาผนังนี่นะคะเป็นภาพจิตรกรรมเล่าเรื่องพุทธประวัติในศิลปะแบบประเพณีนิยมของไทยคือเราจะเขียนเล่าเรื่องเหตุการณ์ต่างๆต่อไปโดยไม่มีกรอบค่ะเพราะฉะนั้นที่เราเห็นอยู่บนผนังนะคะ ก็จะเป็นพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันแต่อยู่ในปางต่างๆค่ะ
อืมเริ่มเข้าใจแล้ว คือจะวาดแบบมีเรื่องราวต่อๆกันไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
คือภาพจิตรกรรมบนฝาผนังของไทยพวกนี้นะคะพี่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่แค่เล่าเรื่องนะคะแต่มันยังแฝงปรัชญาอันเป็นแก่นของพระพุทธศาสนาอีกด้วย
จริงดิแล้วแฝงยังไงอ่ะ
พี่ลองมองมันด้วยความรู้สึกดิคะ
ไม่เห็นจะรู้สึกอะไรเลย เพราะมันภาพมันไม่เหมือนจริงอ่ะใครจะไปรู้สึกอะไรได้อ่ะ
ถูกค่ะพี่ ภาพพวกนี้ไม่ได้ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึก ไม่ว่าจะบรรยายถึงเหตุการณ์ใดๆ ภาพพวกนี้ก็ไม่ได้กระตุ้นให้จิตคนหวั่นไหวไปในอารมณ์ทางโลกทั้งหลาย เราเห็นยักษ์เห็นมารก็ไม่ได้รู้สึกหวาดกลัว เห็นคนชั่วก็ไม่ได้เกลียดชัง เห็นพระพุทธเจ้าปรินิพพานก็ไม่ได้เศร้าโศก แต่ช่างเขียนเองเขาเขียนด้วยสมาธิ เขียนตามแบบแผนของครูบาอาจารย์ ไม่ได้ประสงค์จะแสวงหารูปแบบเฉพาะของตน หวังเพียงแค่มอบเป็นศาสนบูชา นับเป็นศิลปกรรมอันบริสุทธิ์โดยแท้ค่ะ
โอ้ยลึกซึ้งนะเนี่ย พวกศิลปินนี่เขาต้องมีความรู้ความเข้าใจเยอะนะเนี่ย ก่อนจะมาวาดภาพออกมาได้อะ
ถูกค่ะพี่ ศิลปินนี่ไม่ใช่ใครก็ได้นะคะที่จะเป็น
ศิลปะนี่มันน่าทึ่งเนาะ มันทำให้คนเข้าใจถึงอะไรบางอย่างโดยไม่ต้องมีคำบรรยายเลยอะ
ถูกค่ะพี่
เออ นี่น้องก็เรียนศิลปะอยู่ศิลปากรด้วยนี่ ก็ต้องวาดรูปเก่งแน่เลย
ไม่หรอกค่ะหนูเรียนทฤษฎีศิลป์วาดรูปไม่เป็นหรอก
อืม เออแล้วยังมีศิลปินที่ทำงานแบบประเพณีเก่าแบบนี้มีอีกไหมอ่ะ
มีสิคะ
แล้วยังทำงานแบบประเภทดั้งเดิมอยู่อีกเหรอตอนเนี้ย
ไม่หรอกค่ะก็มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยค่ะพี่ เนี่ยเดี๋ยวหนูจะไปสัมภาษณ์ศิลปินพอดีเลย ไปด้วยกันไหมคะ
ไปเดี๋ยวไปดิอยากดูพอดีเลย
ถึงแล้วค่ะบ้านของศิลปินที่เราจะสัมภาษณ์กันในวันนี้
จริงแล้วเหรอ โอ้ ก็ดูเรียบง่ายเลยนะ แต่บ้านศิลปินก็ไม่ค่อยหรูเท่าไหร่
โหพี่ใครเขาจะมาเหมือนพี่ล่ะคะคนศิลปินไม่หรอก
ไม่ว่าอะไรบรรยากาศก็ดีนะลมเย็นดี
โหพี่ไม่ได้ว่าแต่หนูสะเทือนใจอ่ะ
งั้นพี่ก็คงต้องไปฝึกวาดจิตรกรรมฝาผนังแล้วจะได้ไม่ทำให้ใครสะเทือนใจ อ้าวไม่ขับ
โหพี่นี่มุกเหรอยังฝืดอ่ะ
ช่วงที่เขียนวัดพุทธทีป ก็มีคนต่อต้านเหมือนกันฮะโดยที่ผมเขียนเหตุการณ์ปัจจุบันเข้าไปสอดแทรกอยู่ในรูปทั้งมีทั้งกัดดาฟีทั้งเรแกนทั้งมี เครื่องบินการบินไทยก็บอกเป็นไปไม่ได้ในสมัยพุทธประวัติพุทธกาลไม่มีเหล่านี้
ครับ
ซึ่งเขาก็อยากให้ผมลบทิ้ง
อืม
ผมบอกได้ถ้าผมลบผมขอลบทั้งหมดเลย
โอ้โห
เขาก็เลยต้องยอมว่าเขากลัวว่ากัดดาฟีจะมาถล่มวัด สังคมเจริญมากขึ้นเท่าไหร่ คนทำไมกลับยิ่งโดดเดี่ยวมากขึ้นเท่านั้น สังคมเมืองมีคนอยู่กันแออัดแต่คนกลับไม่รู้จักกัน สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ เชื่อว่าในจุดหนึ่งคนต้องกลับมาแสวงหา สภาวะในเรื่องจิต ในเรื่องความสุขที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์เนี่ย คืออะไร
ครับ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับผมขอถามว่า พระพุทธรูปรอบระเบียงคดมีทั้งหมดกี่องค์นะครับ ผู้ที่ตอบถูก จะได้ดินเนอร์กับ น้องปนินเต็มเลยนะฮะ ส่งมาตามที่อยู่ข้างล่างนี่นะครับ ขอบคุณมากครับ
เฟสคืออะไรอ่ะ
มา
โอ้
ถ่าย มัน ท่าทางไม่
ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงกันที่หน้าพระอุโบสถแล้วนะคะว่ากันว่าวัดนี้เป็นวัดที่มี พระอุโบสถยาวที่สุดในประเทศไทยเป็นยังไงล่ะคะ